Good morning นะคะนักเรียนวันนี้เราก็ มาพบกับ Teacher มาเรียนกันในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้จะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง My Classroom นั่นเอง Classroom แปลว่าอะไรคะนักเรียนพอจะรู้จักไหมจำได้ไหมคะ ถ้าใครยังไม่รู้ไม่เป็นไรเนาะ Classroom เนี่ยแปลว่าห้องเรียน ส่วน my แปลว่าอะไรของอะไรคะ ของฉันใช่ไหมเหมือนคราวที่แล้วเราเรียนเรื่อง my family my ก็แปลว่าของฉัน family หรือว่าครอบครัวก็คือเวลาแปลก็คือครอบครัวของฉัน จะแปลจากหลังไปหน้านะคะ โอเค แต่ ในบางประโยคก็แปลจากหน้ามาหลังแล้วแต่นะคะโหภาษาอังกฤษมันค่อนข้างที่จะเอาใจยากนิดนึง อ่ะ ต่อเลย อันนี้ก็ให้นักเรียนนะคะหยิบแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษเล่มสีเหลืองมาเลยนะคะ เปิดไปที่หน้า 46 40แปลว่า40 6ก็คือ 6 ก็คือเปิดไปที่หน้า 46 นั่นเอง เตรียมตัวหยิบดินสอมาได้เลยนะคะ ดินสอยางลบนะคะ เอามาเตรียมไว้เลย อ่ะ มาดูนะคะ เขาบอกว่า listen and say listen แปลว่าการฟังนะคะ and แปลว่าและ say แปลว่าพูด ให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตาม teacher ก็ได้นะ อ่ะ เรามาดู อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ อันนี้ตัว A เนี้ย อ่านว่าอะ เขาเรียกว่า article article ก็จะมี a an the นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คำที่ต้องอยู่หน้าคำนาม คำนามทุกคำนามเนี่ย จะต้องมี a an และ the นำหน้าเสมอนะคะ เวลาเราจะเอาไปใส่ไว้ในประโยคเนาะ อ่านี้ก็ a อะไรคะ class อะไรคะ classroom classroom เห็นไหม สะกดตรงตัวเลย C เคก็เป็นคอควาย L ลอลิง A นี่คือสระอานะคะ แล้วก็ คือ S สอเสือนั่นเอง แล้วก็รออูมอรูง่ายๆ classroom แปลว่า ห้องเรียน a classroom ก็แปลว่า เนี่ย ก็คือห้องเรียนนั่นเอง เป็นคำศัพท์ห้องเรียนนะคะ โอเค สามารถจดไปตาม teacher ได้เลยนะ ใครจะไม่จดก็ได้ แต่เวลาเราจดไปแล้วเนี่ย การเรียนรู้เนี่ย เราจะต้องมีการเรียนรู้ซ้ำๆ มันถึงจะจำแม่นเนาะ การที่เราฟังไปอย่างเดียวแล้วก็ผ่านเลย ปล่อยผ่านโดยไม่ใช้ ดินสอจดเนี่ย พอเวลาเราอยากจะกลับมาดู เอ๊ะ เราเคยฟังคำนี้แปลว่าอะไรนะ แล้วเราจำไม่ได้ เพราะเราเพิ่งเรียนแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ เราสามารถกลับมาดูแล้วมาอ่าน เนาะว่ามันอ่านว่าอะไรและแปลว่าอะไรได้อีกนะ โอเค เป็นการเรียนรู้ซ้ำๆเนี่ยจะจำได้ดีกว่าเรียนรู้แค่ผ่านๆนะคะ นักเรียนทุกคน อ่ะอีกคำหนึ่ง อะไรคะ A black a black black ที่แปลว่าดำเนาะ a blackboard ไหมมี D แล้วก็ข้างหลังหน่อยเดียวแต่ไม่ต้องออกเสียงดังเนาะดอเด็ก ส่วน CK คือคอควายก็เป็น back back แค่นั้นพอเป็น a blackboard โอเค blackboard แปลว่าอะไร ดูจากรูปลักษณะแล้วก็คือกระดานดำนะคะ ต่อไปอันนี้อันน้อยๆเลยไม่ค่อยชัดเพราะว่า teacher สแกนผ่านโทรศัพท์เนาะบางรูปก็ไม่ชัดบางที teacher ก็ไม่ได้สังเกต อาจจะมองรูปภาพผิด อันนี้ตัว N นะคะแอบอยู่อะอะไรคะคำนี้เรียนกันไปแล้ว ตั้งแต่เด็กๆเลยอนุบาล a pen a pen pen แปลว่าปากกานั่นเองไป a pencil แปลว่าดินสอ อันนี้เราอาจจะไม่ได้จดทุกคำเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการจดคำศัพท์ไว้ในสมุดอีก teacher สั่งงานไว้แล้ว ด้านหลังคลิปก็คือท้ายคลิปเนี่ยจะมีงานให้ทำนะคะ อันนี้ a ruler ruler แปลว่าไม้บรรทัดนั่นเอง อันนี้ก็ a window แปลว่าหน้าต่าง a computer แปลว่าคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้ a door door ก็คือประตู อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับคำศัพท์ที่อยู่ในห้องเรียนทั้งนั้นเลย ประตูก็เป็นส่วนประกอบในห้องเรียนนะคะ ถ้าไม่มีประตูเราก็เข้าห้องเรียนไม่ได้ใช่ไหมหน้าต่างด้วย หน้าต่างเนี่ยเป็นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเวลานักเรียนอยู่ในห้องเรียน ถ้าไม่มีหน้าต่างเราก็จะไม่มีบรรยากาศหรือลมผ่านเข้าได้เนาะ ก็อาจจะเรียนแบบว่าอบอ้าวนิดนึง แล้วก็ในนี้ไม่มีอีกคำหนึ่งที่เชื่ออยากจะเพิ่มเติมก็คือ fan เอา fan fan ที่แปลว่าพัดลม ถ้านักเรียนไม่มีพัดลมเนี่ยนักเรียนจะร้อนมากๆ อันนี้ก็เป็นวัสดุอุปกรณ์อีกสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่ต้องอยู่ในห้องเรียนอ่ะต่อนะคะ a school bag ก็คือกระเป๋านักเรียน นี่ a table table แปลว่าโต๊ะคุณครูนะคะ ส่วนa desk a desk แปลว่าโต๊ะนักเรียน มันจะแตกต่างกันนะคะ โต๊ะนักเรียนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่เป็นไงคะ เล็กๆ สั้นๆ เนาะ แต่โต๊ะครูเนี่ยจะเรียกว่า a table ก็จะเป็นในลักษณะของใหญ่กว่าโต๊ะนักเรียนเอง อันนี้ a book แปลว่าหนังสือนะคะ อันนี้ a table ไปแล้ว อ่ะ ต่อมา a chair chair แปลว่าเก้าอี้นะคะ ต่อไป a pencil case pencil case แปลว่าอะไรคะ นักเรียนบางคนยังไม่รู้เพราะมันเป็นคำศัพท์ใหม่เนาะ pencil case แปลว่า กระเป๋าดินสอ มีคำว่า pencil เห็นไหมเคสก็คือเหมือนเป็นลักษณะแทนกระเป๋า เป็นเหมือนเคสใส่มือถือใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนใส่กระเป๋า เอ้ยใส่ดินสอ หรือ ยางลบอะไรพวกเนี้ย ก็เรียกว่าเคสเหมือนกัน อ่ะ หมดแล้วนะคะ อันนี้นี่ตรงนี้ข้างบน a notebook notebook แปลว่าสมุดนั่นเองอันนี้ an eraser ทำไมถึงใช้ an นะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยว teacher จะมาอธิบายการใช้ a and the เนาะ ก็อาจจะเป็นการสอนเพิ่มเติมไม่ได้มีในแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวจะมาสอนให้ในคลิปต่อไป อันนี้ an eraser eraser แปลว่า ยางลบ แล้วก็อีกคำหนึ่งที่แปลว่ายางลบได้เหมือนกันคือ rubber อ่ะ rubber rubber ก็แปลว่ายางลบเหมือนกันนะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูหน้าที่ 47 47 นั่นเอง มาดูกัน อันนี้เขาบอกว่า look listen and say ก็คือให้เราอะดูภาพเนาะ look แปลว่าดู แล้วก็ฟังแล้วก็พูด ก็ให้นักเรียนฟังแล้วพูดตามเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรเรียนไปหลายคลิปแล้ว อ่านว่า what what แต่พอมี apostrophe s apostrophe s เนี่ยมันย่อมาจาก is นั่นเอง ก็คือ is เนาะ แต่เราก็จะพูดรวมกันเลย ฝรั่งเขามักจะไม่ได้พูดว่า what is this มันรู้สึกนานและยาวเกินเขาจะบอกว่า what's this what's this มาอย่างนี้เลย ก็คือเป็นการรวบคำสองคำเข้ามาร่วมกันเนาะ อันนี้ก็เป็น what ให้เราออกเสียง ข้างหลัง ปกติแล้วถ้าเป็น what อย่างเดียวใช่ไหม มันจะเป็นตัว t ก็ t what แต่อันนี้มี s ก็เป็นสอเสือก็เป็น what's this นะคะ แปลว่าอะไร แปลว่า นี่อ่ะ this เห็นไหมเสียงมันอยู่ใกล้ๆ this แปลว่านี่ ในลักษณะใกล้ชี้ใกล้ๆนะคะ what แปลว่าอะไร ก็เป็นนี่ คือ อะไรนั่นเองลายมือก็อาจจะแบบไม่ค่อยสวยนิดนึงนะรีบนะคะ โอเค นี่คืออะไรนักเรียนต้องเขียนให้สวยๆนะคะ อันนี้teacher เขียนแบบอย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยจะถนัดเท่าไหร่ ต่อมานะคะ ก็ เวลาถามและมีคนถามเราเราก็ต้องมีคนตอบเขาชี้ไปที่อะไรคะ What's this ชี้ไปที่อะไร หนังสือใช่ไหมเด็กผู้ชายคนนี้เขาชี้ไปที่รูปหนังสือ เราก็มาดูว่าผู้หญิงคนนี้จะต้องตอบว่าอะไร อ่ะ อันดับแรกพอเราจะตอบเป็นประโยคเนาะ เราจะต้องมีคำนำหน้าก่อนนะคะ it it จริงๆแล้วมันตัว t มันคือ it แต่พอรวบคำ apostrophe s เข้ามาคือย่อมาจาก it เหมือนเดิม เอามารวมกันก็เป็น is Is อย่างนี้เลยนะคะ เป็น is มี s เข้ามาร่วมด้วย is อะไรคะ book ใช่ปะ is a book แปลว่า มันคือ it ที่แปลว่ามัน it จะใช้กับสัตว์แล้วก็สิ่งของเนาะ is a book มันคือหนังสือ คนนี้เขาก็เลยตอบว่า เฮ้ย มันคือหนังสือนะ อะไรอย่างนี้ ต่อมารูปข้างล่างเรามาดู อ่ะ ดูลักษณะการความแตกต่าง อันนี้ชี้เป็นในลักษณะที่ไกล ส่วนอันนี้ชี้เป็นในลักษณะที่ไกล ถ้าไกลใช้อะไร what เหมือนเดิมเราก็ใส่ what อย่าลืมมี s ด้วยนะ what แต่เราจะไม่ใช้ this และเราจะใช้อะไรคะ that that เห็นไหมเราอ้าปากกว้าง that that มันก็เลยเป็นไง กว้างไกลนั่นเอง What's that? แปลว่า นั่น คือ อะไรนั่นเองนะคะ ต่อเลย พอมีคนถามต้องมีคนตอบใช่ไหมผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยตอบว่าอะไร is a com เลยคะ computer computer แต่ภาษาไทยเราจะพูดว่าคอมพิวเตอร์แต่ภาษาอังกฤษเราจะพูดแบบออกมีสำเนียง action นิดนึงเป็น computer ดูต้องกันแรงนิดนึงนะในการพูดภาษาอังกฤษ โอเค ต่อไปเลย หน้านี้เสร็จแล้ว ใครที่เขียนไม่ทันก็ stop ไว้ได้เลยนะคะ หรือใครจะไปพร้อมๆ teacher ก็ได้ แล้วแต่นะคะเปิดไปหน้าที่ 48 48 นั่นเองมาดูกันต่อนะคะ คนนี้เขาบอกว่าอะไร What this? What this? เหมือนเมื่อกี้เลย ชี้ในลักษณะที่เป็นไงคะ ใกล้นั่นเอง What's this? แปลว่า นี่คืออะไร อ่ะผู้ชายก็ตอบว่าอะไรคะ อันไหนนักเรียนลองพูดสิ teacher จะไม่พูด ลองให้เราลองพูดสิคะแต่ teacher จะทำเขียนให้ดูเนาะเก่งมาก คือ is a ruler is a ruler ต่อไปคุณครู คุณครูถามว่า เอาไม่ใช่คุณครูถามสินักเรียนเขาถาม ชี้ไกลๆนักเรียนหา นักเรียนไม่รู้จัก blackboard อ่ะ นักเรียนไม่รู้จักกระดานดำ นักเรียนเลยถามว่า What that? What's that? แปลว่าอะไรคะ What's that? แปลว่านั่นคืออะไรอ่ะเรามาดู นี่เขาก็เลยคุณครูตอบว่าไงคะ is ต้องมี it มาร่วมด้วย is a blackboard นะคะ โอเค It's a blackboard อ่ะมันคืออะไร มันคือกระดานดำนะคะนักเรียนตอนนี้ไหนลองซิถ้าดูจากลักษณะอันนี้ชี้เป็นในลักษณะที่ไกลใช่ไหมคะ เราต้องถามว่าอะไรคะ What อะไร What's that? โอเค แล้วเราก็จะต้องตอบว่า is อะไรคะ Is a book อันเนี้ยนักเรียนสามารถที่หัดอยู่ที่บ้านได้ หัดกับผู้ปกครองก็ได้ หัดกับพี่ป้าน้าอาได้หมดเนาะ หรือน้องอะไรเงี้ย ก็ลองเล่นกันถามตอบดูนะ โอเค อันนี้teacher จะขอผ่านเพราะว่าเราก็เรียนเกี่ยวกับ what this what that ไปแล้ว รู้เรื่องแล้วอ่ะมาต่อเลยนะคะ หน้าที่ 49 49มาดู อันนี้เขาพูดเหมือนเดิม What's this? นี่เขาแอบไว้ข้างหลังเห็นไหมลักษณะที่มันไม่ใช่เป็นการโชว์ให้ดูเห็นๆแล้วนี่เขาก็ถามแบบว่าเหมือนทายอ่ะ What's this? นี่คืออะไรนะ มันอยู่ใกล้ๆเราแต่เราเอาแอบไว้ What's this? ผู้ชายเขาบอกว่าอะไร I don't know นั่นเอง I don't know เดี๋ยวเดี๋ยว teacher เขียนลืมเขียนนอนหนู I don't ไม่เห็นตัวทีเลยเขียนทอทหารเลย I don't know ฉันไม่รู้ แล้วเขาก็เหมือนแบบถามเป็นคำถามว่า เอ๊ะ มันใช่ดินสอไหม ก็คือถามว่าอะไร ขึ้นต้นด้วย is นะคะ Is is a pen อะไรคะ pencil ก็คือ มันคือดินสอใช่หรือไม่การถามขึ้นต้นด้วย is เนี่ย เวลาตอบจะไม่ yes ก็ no จำได้ไหมที่เราเรียนเกี่ยวกับ my family ไป อ่ะ ผู้ชายก็บอกว่าไง ก็มันไม่ใช่เนาะก็ต้องตอบว่าอะไรคะ No, it is not. แต่อันเนี้ยมันไม่ได้ not เนาะเราจะอ่านว่า isn't isn't no, it isn't. เขาก็เลยเฉลยว่า is a ruler It's a ruler มันคือไม้บรรทัดนั่นเองต่อมาเป็นการเล่นอีกอย่างหนึ่งแล้ว อันนี้ปิดตามาแล้ว ปิดตาแล้วผู้หญิงคนนี้เขาให้จับจับดูแล้วเขาก็ถามว่า Is this a school bag? This is a school bag. นี่คือกระเป๋านักเรียนใช่หรือไม่ผู้ชายปิดตาอยู่แล้วเขาจับดูมันก็ต้องเนาะรู้เนาะว่าเป็นลักษณะยังไง เขาก็เลยบอกว่า yes it is ใช่ มันคือกระเป๋านักเรียนนั่นเองนะคะ โอเค เราไปกันต่อเลยนะ ต่อเลยต่อเลย ต่อมาหน้าที่ 50 50 นะคะ เรามาดู 50 อันนี้เป็นการแบบนั่งอยู่ในวงเพื่อนๆในห้องเรียน เขาก็บอกว่าผู้ชายคนนี้ก่อนใส่เสื้อฟ้า เขาถามว่า Is that a window? Is that a window? แปลว่าเขาชี้ไปที่หน้าต่างแล้วเขาก็ถามว่า นั่นน่ะใช่หน้าต่างไหม แล้วผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าอะไรคะ Yes it is ก็คือใช่ มันคือหน้าต่างจะถามทำไมใช่ไหม โอเค ต่อนะคะ ผู้หญิงเสื้อม่วง เขาก็ถามว่าอะไรคะ Is this an eraser? Is this an eraser? แปลว่านี่คือยางลบใช่หรือไม่ แต่จริงๆแล้วเขาชี้ไปที่อะไรคะ นี่ หนังสือมันไม่ใช่ยางลบ ผู้หญิงคนนี้ก็เลยตอบว่าอะไรคะ No it isn't. It isn't อย่างนี้นะคะ โอเค เป็นการถามตอบแบบประโยคง่ายๆ แค่เราเปลี่ยนคำศัพท์ใช่ไหม เราเปลี่ยนคำศัพท์ แล้วก็เปลี่ยนประโยคการถามจากขึ้นต้นด้วย who แต่เปลี่ยนเป็น what นะคะ เมื่อคราวที่แล้วเราถามว่า who this who that เนาะ เป็นการถามเกี่ยวกับบุคคลก็จะใช้ who นั่นเอง อ่ะ เรามาดูอันนี้เขาบอกว่าการใช้ this และ that เพื่อแสดงความใกล้และไกลของสิ่งของที่เราพูดถึง อันนี้teacher ก็ได้อธิบายแล้วว่า this เราดูลักษณะการออกเสียงมันอยู่ใกล้เราก็คือลักษณะใกล้ที่แปลว่านี่เนาะ ส่วน that เสียงออกไกลๆ ก็จะเป็นในลักษณะของการบ่งบอกหรือถามในลักษณะของไกล ความไกลนั่นเองไกลกว่าตัวเราเนาะ อ่ะมาดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่ารูปประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย what ก็จะมี what this what this นะคะ ก็คือแปลว่านี่คืออะไร ใช้ถามกับสิ่งที่อยู่ใกล้ ส่วน what's that นั่น นั่นคืออะไร ใช้ถามในลักษณะของสิ่งที่อยู่อะไรคะ ไกลนั่นเอง ต่อมา การตอบก็ต้องมีการตอบพอมีถามก็ต้องมีตอบ ตอบเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วย is เสมอนะคะ ในการถามสิ่งของ ขึ้นต้นด้วย is แล้วก็ตามด้วย a แล้วก็คำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของที่เขาถามนะคะ อย่างเช่นถ้า teacher นะคะ ถาม What's this? นักเรียนจะต้องตอบว่าอะไร มันคือปากกา ก็ต้องตอบว่าอะไรคะ It's a pen ง่ายมากๆ very easy ใช่ไหม ต่อเลย ใครที่ยังรู้สึกว่าดูรอบเดียวยังไม่เข้าใจสามารถดูได้อีกรอบได้เลย เพราะใน YouTube มันสามารถดูได้ตลอดนะ โอเค มาหน้าที่ 52อ่ะเรามาดูอีกประโยคนึง การถามขึ้นต้นด้วย is จำไว้เลยถ้าถามขึ้นต้นด้วย is นะคะ จะต้องตอบไม่ yes ก็ no อันนี้ก็ถามว่า is this อ่ะจุดๆๆแล้วก็ตามด้วยชื่อสิ่งของคำว่า this นักเรียนต้องจำให้แม่น this คือถามในลักษณะที่อยู่ใกล้ใช่ไหมก็แปลว่า นี่คือสมมุติ Is this a pen? นี่คือปากกาใช่หรือไม่ถ้าใช่ตอบว่าอะไรคะ Yes, it is นั่นเองแต่ถ้าไม่ใช่ก็ตอบอะไรคะ No, it isn't. ต่อมา Is that a จุดๆๆการใช้ได้ก็คือชี้ในลักษณะไกลถามในลักษณะไกลนั่นเองเอามาดู example ตัวอย่าง Is this a book? นี่คือหนังสือใช่หรือไม่ถ้าใช่ตอบว่า Yes, it is แต่ถ้าไม่ใช่ตอบ No, it isn't. โอเคเอามาดู อันนี้ก็สังเกตตรงมือ ถ้าชี้ใกล้ก็คือ what อะไรคะ What is เนาะนี่คืออะไร แต่ถ้าชี้ไกลอย่างอันนี้ก็ถามเป็นใช้ that เนาะเป็น what's that? อ่ะ รูปแรกเขาบอกว่า what's this? นี่คืออะไรตอบ is อะไรคะ Is a book ก็คือมันคือหนังสือนั่นเอง ต่อไปอันนี้เขาบอกว่า what's that? นั่นคืออะไร ตอบ It's a ruler โอเค แล้วก็การถามอีกประโยคนึงก็คือใช้ is ขึ้นต้นนะคะ ก็เป็น Is this a book? นี่คือหนังสือใช่หรือไม่ ใช่ตอบอะไรคะ Yes, it is. ต่อมานี้ก็เป็น Is that an eraser? นั่นคือยางลบใช่หรือไม่ ตอบ No, it isn't. โอเค ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ อ่ะเขาบอกว่า ข้อสังเกต is not กับ what is หรือ do not ก็คือในภาษาพูดเราสามารถพูดสั้นๆได้ว่า isn't หรือ was หรือ don't โอเคไหม ตอนนี้ก็เป็นงานแล้วแหละ มาดูเลย อันนี้ก็เป็นงานให้นักเรียนนะคะ จดคำศัพท์ vocabulary เกี่ยวกับ My Classroom นะคะ ก็คลิปนี้เป็นวันที่ 8 Wednesday นะคะ Wednesday Wednesday วันที่ 8 เดือน September กันยายนนะคะ 2021 2021 ก็ให้นักเรียนเขียนลอกลงไปในสมุดได้เลย แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ teacher ก็ได้นะคะเป็นไลน์ส่วนตัว add ไลน์มาที่เบอร์ 0615239997 นะคะ ถ้าใครอยากจะส่งตรงถึง teacher เลยเพราะบางทีแน่นอนในกลุ่มถ้าเกิดส่งไปเยอะมากแล้วคุณครูอาจจะหลงลืมอะไรเงี้ย อาจจะลืมส่งให้เราเดี๋ยวเราจะไม่มีคะแนนนะคะ เพราะว่า teacher จะใส่คะแนนไว้ในใบรายชื่อแต่ละห้องเนาะมีหลายช่องมากตอนนี้มีเป็น10ช่องได้ เพราะว่า teacher ต้องทำคะแนนหลายช่อง เพราะบางท่านนักเรียนบางคนเนี่ยไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ก็ไม่ได้ทำงาน teacher ก็อาจจะต้องให้คะแนนแต่ไม่ได้ให้เต็มเหมือนกับคนที่เขาทำก็เลยต้องเก็บหลาย ๆ ช่องเพื่อที่จะเอามาถัวเฉลี่ย ให้คะแนนของเด็กที่ไม่ได้ทำเขาจะได้เหมือนแบบช่วยนักเรียนนิดนึงเนาะส่วนใครที่ทำแล้วเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านที่เสียสละเวลานะคะ ก็ใครที่ทำแล้วส่งมาเนี่ยก็ได้เต็มแน่นอน ได้เกรด4แน่ๆเพราะว่าเทอมนี้เราอาจจะยังต้องเรียนกันแบบนี้อยู่นะคะ โอเคทำลงไปในสมุดได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ โอเค บ๊ายบาย